สรุปหนังสือฝึกทุกวันฝันเป็นจริง เขียนโดยเซธ โกดิน หนังสือฝึกทุกวันฝันเป็นจริง คือคำเชิญชวนให้เรามองความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่สิ่งลึกลับที่เกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่เป็นกระบวนการที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ทุกวัน ผู้เขียนเน้นว่า ความสำเร็จของคนที่สร้างงานอันยิ่งใหญ่ ไม่ได้มาจากแรงบันดาลใจเพียงชั่ววูบ แต่มาจากการลงมือทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีเพียงบางคนเท่านั้น แต่เป็นทักษะที่ใครก็สร้างขึ้นได้ ถ้ากล้าที่จะฝึกและยอมรับความไม่สมบูรณ์ในระหว่างทาง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนวิธีรอให้มีไอเดีย แต่สอนวิธีสร้างไอเดียได้ทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลว่าผลงานแรกๆจะออกมาดีหรือไม่ เพราะการฝึกฝนคือสิ่งที่จะหล่อหลอม ให้เราก้าวไปถึงจุดที่ฝันไว้ แนวคิดหลักของหนังสือ ความคิดสร้างสรรค์คือการฝึกฝน ไม่ใช่การรอให้เกิดขึ้นเอง แรงบันดาลใจไม่ได้มาเพราะเรานั่งรอ แต่จะมาหลังจากที่เราเริ่มลงมือทำ ความกล้าสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ผู้คนจำนวนมากไม่กล้าเริ่ม เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ ทั้งที่ความสำเร็จต้องผ่านช่วงงานที่ยังไม่สมบูรณ์มาก่อน สร้างระบบมากกว่าตั้งเป้าหมาย เป้าหมายคือสิ่งที่เราต้องการในอนาคต แต่ระบบคือสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น และระบบคือสิ่งที่สำคัญกว่า ทุกคนคือศิลปินในแบบของตัวเอง ไม่ว่าเราจะทำงานด้านไหน การคิดอย่างสร้างสรรค์คือทักษะที่ใช้ได้ทุกสายอาชีพ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ การทำซ้ำทุกวันจะสร้างทั้งความมั่นใจ และคุณภาพของผลงานในระยะยาว สิบ หัวข้อสำคัญจากหนังสือ หนึ่ง การฝึกคือหัวใจของทุกความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน จิตรกร นักธุรกิจหรือครู การประสบความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ ไม่ใช่การรอวันที่พร้อม เพราะวันที่พร้อมอาจไม่มีอยู่จริง สอง กล้าที่จะเริ่มแม้ยังไม่สมบูรณ์ การรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนเริ่ม คือกับดักที่ทำให้หลายคนไม่เริ่มต้นเสียที งานที่ดีไม่ได้เกิดจากความคิดที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่มาจากการแก้ไข ปรับปรุง และเรียนรู้จากสิ่งที่ทำ สาม เลิกยึดติดกับผลลัพธ์ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานชิ้นเดียว แต่ขึ้นอยู่กับผลงานหลายร้อยชิ้น ที่คุณทำต่อเนื่อง บางชิ้นอาจยอดเยี่ยม บางชิ้นอาจธรรมดา แต่มันคือการฝึก ที่ทำให้ผลงานดีที่สุดเกิดขึ้นได้ในอนาคต สี่ สร้างนิสัยลงมือทำทุกวัน แทนที่จะรอแรงบันดาลใจ ให้กำหนดเวลาฝึกฝนทุกวัน เช่นเขียนบทความวันละหนึ่งหน้า วาดภาพวันละหนึ่งรูป หรือซ้อมดนตรีวันละหนึ่งชั่วโมง ห้า มองการฝึกเป็นการลงทุนระยะยาว การฝึกในวันนี้อาจไม่ให้ผลทันที แต่จะสะสมเป็นทักษะ ความเชี่ยวชาญ และความมั่นใจ ซึ่งจะตอบแทนในอนาคตอย่างมหาศาล หก ยอมรับความผิดพลาดเป็นครู ทุกความผิดพลาดคือข้อมูล ไม่ใช่คำพิพากษา ความผิดพลาดบอกเราว่าอะไรต้องปรับปรุง และถ้าเราฟังมัน เราจะพัฒนาได้เร็วขึ้น เจ็ด เปลี่ยนมุมมองต่อความกลัว ความกลัวมักบอกเราว่างานนี้มีความหมาย เพราะถ้าไม่สำคัญ เราจะไม่รู้สึกกลัว ดังนั้นความกลัวคือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ใช่ แปด สร้างระบบเพื่อป้องกันข้ออ้าง ระบบคือสิ่งที่ช่วยให้เราลงมือทำ แม้ในวันที่ไม่อยากทำ เช่นจัดโต๊ะทำงานให้พร้อมทุกเช้า เตรียมชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียง หรือมีตารางซ้อมชัดเจน เก้า ฝึกเพื่อให้พร้อมเสมอ ถ้าคุณฝึกทุกวัน เมื่อโอกาสมาถึง คุณจะพร้อมโดยไม่ต้องรีบเตรียมตัวในวินาทีสุดท้าย และนี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้หลายคนโดดเด่นกว่าคนอื่น สิบ ความสุขอยู่ที่การฝึก ไม่ใช่แค่จุดหมาย แม้เราจะตั้งเป้าสำหรับอนาคต แต่ความสุขและความภาคภูมิใจจะเกิดขึ้นระหว่างทางที่เราฝึกฝน ไม่ใช่เฉพาะวันที่ไปถึงเป้าหมาย บทสรุป ฝึกทุกวันฝันเป็นจริง คือหนังสือที่ย้ำให้เราเห็นว่าความคิดสร้างสรรค์และความสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องของโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่คือผลลัพธ์ของการลงมือทำซ้ำๆอย่างมีระบบ การยอมรับความไม่สมบูรณ์ และการใช้ความกล้าเอาชนะความกลัว การฝึกคือการสร้างตัวตนใหม่ที่มีวินัย มีความมั่นใจ และพร้อมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ทุกวัน การฝึกไม่เพียงสร้างผลงาน แต่ยังสร้างคนที่เราอยากเป็นในอนาคต ดังนั้นหากคุณมีฝัน อย่ารอให้แรงบันดาลใจมา แต่จงเริ่มฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกการฝึกคืออีกหนึ่งก้าวที่พาคุณเข้าใกล้ความฝันมากขึ้น